สวัสดี <laughs> เนื่องจากแม่ของฉันนอนอยู่ที่บ้าน โทรไปเป็นสิบรอบไม่รับ แล้วพอรับก็บอกว่าไปบ่าย <laughs> ฉันก็เลยแบบเอาของออกจากกระเป๋าทันทีเลย เพราะว่ารู้ป่ะ ไม่มีใครรอไปตอนบ่ายหรอก ฉันไม่ไปเลย ฉันบอกว่าไม่ไปเลย ฉันถอดเสื้อ ฉันเอาเสื้อผ้าออกหมดเลย <laughs> ไม่เอาแล้ว เนี่ยฉันต้องเอาเสื้อผ้าของฉันออกหมดเลย เพราะว่ารู้ป่ะ ใครจะไปรอไหววะ ไม่ใช่แล้วป้าแบบไปก็จะบอกว่าถ้าไปนอนค้างใช่ปะ คือฉันต้องไปนอนค้างอ่ะ แล้วฉันก็ลำบาก แล้วฉันก็มีหู ฉันก็ไม่อยากไปไหนอ่ะ เออ ฉันนึกว่าเออรีบไปแล้วเดี๋ยวเย็นไปทะเลแค่นี้ก็คือโอเค แล้วก็กลับบ้าน แต่ถ้าแม่ไม่โอเค ฉันก็ไม่โอเค ฉันก็เลยไม่ไปเลย รอของฝากจะดีกว่า <laughs> กินเป็นตุ่มเลยทีนี้ ไม่จริง ตุ่มว่าอะไรแล้ว ฉันจะมาเช็ด เช็ดตัวของฉันเนี่ยแหละ ฆ่าเชื้อ เอช ไฟว์ อิน วัน ได้ พอดีเราก็จะถ้าเขาไม่ไป ใช่ไหมล่ะ ถ้าถ้าเราไม่ไปถ้าไม่ใช่เขาไม่ไป แม่เราไปแน่นอน เราก็จะมาเช็ดโทนเนอร์ต่อเลย โทนเนอร์มะนาวนี่แหละ โทนเนอร์มะนาว <laughs> แกว่าฉันสมควรทาครีมไหมฉันถาม ไม่สมควรทาครีมเป็นอย่างมาก เพราะแกสมควรที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ก่อน แต่แม่ฉันจะเข้าบ้านมาเพื่อจะเอาของกินมาให้ฉันด้วยไง ฉันก็รอแม่มาก็ได้ปะวะ เช็ดหน้าก่อนช่างนะอืม เช็ดหน้าไป เช็ดหน้าไป เช็ดหน้าผิวก็จะดี เช็ดหน้าไป เช็ดหน้าไป <laughs> พอดีฉันหิวข้าวด้วยแหละ แล้วฉันก็เหมือนกับว่ารู้สึกแบบ ตื่นมาพร้อมกับ เออยิงมันเมื่อเมื่อคืนฉันอดนอนด้วยว่า ฉันได้ยินใช่ไหมฉันต้องนอน เหมือนตื่นแล้วก็นั่งฟังไป เออ เออช่างมันเถอะอะไรประมาณเนี้ย ฉันก็เลยเหมือนกับว่าเบื่ออะไรแบบเนี้ย อืม ต้องหาอะไรกิน หาอะไรกินได้ ยังไม่รู้จะกินอะไรดีเลย ออกไปกินกะเพราก็ได้นะตรงร้านเนี้ย กะเพราที่ฉันบอกอะแต่ฉันว่าฉันอยากไปกินร้านนี้มากกว่าตรงเขื่อน ต้องเดินไปกินตรงเขื่อนจะดีกว่า เพราะว่า แต่ตังเราเหลือน้อย ตังเราเหลือร้อยกับสี่ ร้อยสี่สิบบาท <laughs> ร้อยสี่สิบบาทเกรงว่าจะกินแล้วไม่น่าเกินนะนะ ไม่น่าเกินหรอก แต่ว่าไม่รู้จะไปกินตรงไหนดี หรือว่ารอแม่ก็เป็นอะไรที่ดี ฆ่าเชื้อ เอช ไฟว์ อิน วัน <laughs> เบื่อแม่โคตรๆจริง เนี่ยฉันต้องเอายาสีฟันกับแปรงสีฟันฉันออกเลยว่าฉันไม่ไปแล้ว พอถ้าไปต้องมีกระเป๋าเดินทาง ต้องซื้อกระเป๋าเดินทาง <laughs> เว้อ ก็ตัวใหญ่ขนาดนี้ให้ทำยังไง ก็ต้องใส่หมอนไปปะวะ ก็ต้องเอาหมอนไปเองปะวะ เอาผ้าห่มไปเองอีก เออ เอาหมอนเอาผ้าห่มไปเองอีก เออ ฉันก็ไม่ไปหรอก อืม ฉันขี้เกียจไปไง เดี๋ยวหมอนเอาผ้าห่มไปเอง <laughs> มันก็หนักฉันนะดี ก็ใช่อะดิ ไม่ไปแล้ว เซ็งกับกาบเลย <laughs> อยู่บ้านไปแล้วกันนะ เอออยู่บ้าน